ครับข้อที่ 76 นะครับ จากข้อที่ผ่านมาให้หาค่า Q1 และ Q2 นะครับ ตรงนี้นะครับ จากข้อที่ผ่านมานะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ การต่อตัวเก็บประจุนะครับ ตรงนี้เป็นแบบอนุกรมนะครับ อนุกรม ซึ่งค่า Q นะครับ ตรงนี้ขอให้หาค่า Q นะครับ ตรงนี้เป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับ ค่า Q ของเรานะครับ ก็คือ Q รวมนะครับ จะเท่ากับ Q1 และเท่ากับ Q2 นะครับ พูดง่ายๆก็คือ Q ทุกตัวนะครับ จะมีค่าเท่ากันเสมอนะครับ ฉะนั้นนะครับในโจทย์ตรงนี้เขากำหนด Q รวมของเรานะครับ เท่ากับ 18 ไมโครคูลอมนะครับ ฉะนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เนื่องจากนะครับ เป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับ ซึ่งเราจะได้นะครับก็คือ Q รวมของเรานะครับ จะเท่ากับ Q1 นะครับ เท่ากับ Q2 นะครับ คือ Q ทุกตัวจะมีค่าเท่ากันนะครับ ทีนี้ข้อที่ผ่านมาเขาให้ Q รวมเท่ากับ 18 ไมโครคูลอมนะครับ ตรงนี้ Q รวมของเราเท่ากับ 18 ไมโครคูลอมนะครับ ฉะนั้น Q1 ก็จะเท่ากับ 18 ไมโครคูลอมเท่ากันนะครับ แล้วก็ Q2 ของเรานะครับ ก็จะเท่ากับ 18 ไมโครคูลอมเท่ากันเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ เราจะตอบข้อที่ 4 นะครับ ก็คือ Q ทุกตัวจะเท่ากันหมดนะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ 18 ไมโครคูลอมครับ ข้อนี้เลยตอบข้อที่ 4 ครับ